ภาพอ๋อมอรรคพันธ์ที่หลายคนไม่เคยเห็น เป็ก สัญชัย และกันอาลัยเพื่อนรัก หลังจากที่ช่อง 7 ได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าของวงการว่า อ๋อมอรรคพันธ์ นะมาตร์ พระเอกสุดฮอตทางช่อง 7 ได้จากไปอย่างสงบแล้ว ซึ่งก็มีแฟนๆ ตกอกตกใจกับการจากไปของอ๋อมอรรคพันธ์อย่างมาก เนื่องจากว่าอ๋อมนั้นเคยรักษามะเร็งจนมีอาการดีขึ้นมากตามลำดับแล้ว โดยระยะการต่อสู้มะเร็งของอ๋อมอรรคพันธ์นั้นช่างน่านับถือใจมากๆ เพราะเจ้าตัวรักษาทุกวิถีทาง และครบถ้วนตามที่คุณหมอสั่งรักษาทั้งคีโมและผ่าตัด จนก้อนเนื้อที่โต 12 เซนติเมตรลดลงเหลือ 10 เซนติเมตร จากนั้นก็เริ่มเห็นอ๋อมออกมาบ้างหลังรักษาโรคร้าย แต่ทว่าจู่ๆเจ้าตัวนั้นก็หายหน้าหายตาไปอีก กระทั่งทางต้นสังกัดออกมาแจ้งข่าวร้ายว่าอ๋อมอรรคพันธ์นั้นเสียชีวิตแล้ว นับถือหัวใจของอ๋อมอรรคพันธ์ในเส้นทางต่อสู้มะเร็งมามากกว่า 2 ปี และล่าสุดเป็ก สัญชัยเองตระกูล ก็ได้มีการโพสต์อาลัยถึงอ๋อมอรรคพันธ์ เรามีความสนุกสนานและมีความทรงจำที่ดีด้วยกันเยอะนะน้อง อ๋อมอดทนและเหนื่อยมามาก หลับพักผ่อนให้สบาย เดินทางไกลปลอดภัย แล้ววันหนึ่งเราเจอกันใหม่น้องรัก ขณะเดียวกันกันกันตถาวรนักแสดงและพิธีกรชื่อดัง ก็ยังได้มีการโพสต์อาลัยถึงอ๋อมอรรคพันธ์เช่นกันว่า เริ่มต้นมาด้วยกัน โตมาด้วยกัน ต่างแยกย้ายไปคนละเส้นทาง ไม่ได้เจอบ่อย แต่ก็ยังเป็นห่วงมึงเสมอ วันนี้มึงเริ่มเดินทางใหม่อีกครั้ง ขอให้มึงเดินทางอย่างราบรื่นและมีความสุข กูไม่ต้องห่วงมึงแล้ว ส่วนมึงไม่ต้องห่วงอะไรข้างหลังนะ ไอ้เพื่อนรัก และอย่างไรก็ตาม ทางด้านครอบครัวของอ๋อมอรรคพันธ์ก็ได้มีการแจ้งกำหนดการพิธีรดน้ำศพ พิธีสวดพระอภิธรรม และพิธีฌาปนกิจอ๋อมอรรคพันธ์ที่วัดธาตุทอง พระอารามหลวงศาลา 12 โดยวันนี้ 22 กันยายนเวลา 16.30 น.จะมีพิธีรดน้ำศพก่อนสวดพระอภิธรรมในเวลา 18.00 น.วันอังคารที่ 23 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 26 กันยายน สวดพระอภิธรรมในเวลา 18.30 น.วันเสาร์ที่ 28 กันยายน พิธีฌาปนกิจในเวลา 15.00 น.ก็ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิง ต่างก็โศกเศร้ากับการจากไปของคุณอ๋อมเป็นอย่างมากเลยแหละค่ะ ทั้งทีมข่าวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งด้วยนะคะ ขอให้คุณอ๋อมไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ